สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเช้าคักเช้าแหน่ มาดูหลักมาผู้เดียว มา มาหาติ้วมาลูกมา มาลูกมาแพง แพง ไผหายจ้ะลูก ฮะ ไผหายบักหลา บ่
ไปสิคึงไปเนี่ยไร
ไผหายบักหลาลูก มาพี้ปะ ฮะ
สบายดีลูก
ไผหายหลาลูก
สบายดีจ้ะ
ไผหายบักหลา บักหลาคือหลักมา
สบายดีแม่ป้า เอาจ้ะลูก
บ่ลูก ไผหายบักหลา
โดดนี่ โดด
บักหลาอยากได้โดด ไผหายบักหลา บักหลาคือมา ไผหาย
โดดนี่
เออ ไปหาโดด
ไอ้อีเอ้ย ลงมาหาน้องหน่อยลูก
นั่นแค่อันเกิบ กูเห็นเกิบบักเต้นั่นน่ะ
เด้แม่มันเอาเมือเช้านี่
เออ
ป้ามาอีกลูก ป้ามาอีก ออกแน่ มินข้าว พญาเล็ดซิ่ง ออกแน่ พญาเล็ดซิ่ง นั่น เอาเลกาใส่เลยได้หั่น
นี่ อันนี้รถแก่ เอ้า นุ่ม รถแก่
ว่าผู้ไทยเด้ นั่งเล่นกับน้องอีลูก เออ ได้แต่ฉันแล้ว คนฮู้
โดด โดด โดดบีโบ ใจจังนี่ ใจจังนี่ โดดบีโบ เอ้า
ลักมาเองอย่างเถื่อมเถื่อมมา เอาหมูมาให้น้องเล่นนำติลูกหั่นเด้นะ
หมูดิ
หมูปากแตกนะ อ้าว แล่นแล้วผู้ แล่น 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 แล่นแล้วผู้ อ้าว ยังแล่นไปแล้วผู้
เอ้า นาง
ลำใน เก็บมาให้น้องลูก
หั่น มันแล่น
อืม
อี อี บี บี บี
เอาลำไยมาให้ลูก เอาให้น้องให้ลูก เด้นะ ในบักลำไยนะ ในตีนมาหั่นนะ
บ่
นั่งลง นั่งลงเล่นนำกันนะ
ติดหูกันล่ะ ติดมาสิติด
นี่แม่
มาติด เอา เอา เอามา
คือว่าอินดี้แต่ดอกเว้ย
เบิ่ง
หันมาดูเต้ อ่านเอาไป เนียม
ค่ะ หมดปีบ่ เอ้า เบิ้งสิโต
ห้ามสิไปเด้อนะ
เบิ้งสิโตขึ้นให้ อ้าวพี่อันนี้ ดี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  เด็กบ่ฮักจ้ะ บ่แม่นยางเลย ดูด
ไป
ไปตูบยางอะนะดูบเด็กบ่แตกบ่ได้ลิ้น แฮมบ่แจะ ยัง กองเอ็นเราเอ็น
บ่คำได้สะบ่เป็นอยู่ เว้าดูค่ะเว้าคือน้องเว้าให้น้องฟังดูค่ะ สบายดีป่ะลุงแล้วลูกล่ะ
สวัสดีปายุง อ้าวอ้าวดี นี่แม่
อืม
ดี ดีสองห้า
อืมมีแม่ว่าซั่น
อืม เอ๊ะ
อืมอ่ะนั่งเล่นนำกันลูก
นี่หมูใจ ดีดี โดดนั่งกับโบติแต่ว่า บ่ติด
มันบ่ติดแล้วลูกเอ้ย คันบ่ติดใส่เหล็กคือกัน
ใส่เหล็ก
มาเล่นนำน้องพี้ลูก มา จักหน่อยน้องสิลุกไปน่ะ
กาตัวหนึ่ง กาตัวหนึ่ง เอ้ยแม่ เอาเขา เอากับหมู เอากับหมู
เอาให้น้องลูก
เอามา
ของเฮา ว่าแต่แม่ของเฮา
บ่ติดกัน เบิ่ง ติดเวียด ติดเวียด ย่านคนเอา คนเอา นี่ไทยนี่ มึงกินข้าว หัวเข่าเป็นหยัง เป็นหยังนี่ นี่ หัวเข่าเป็นหยังนี่ หัวเข่าพี่ หัวเข่านี่ เป็นหยังนี่
เจ็บ
ดบ
โอ้ เจ็บ
ไปตี ไปตี
โอ้ เจ็บ
ไปตีกับผม
อี อี เอ๊ะ บ่ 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 ออกแม่ บ่ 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 ออกแม่
เพิ่นว่าโลดเพิ่น
โลดเฮา แม่ บ่ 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 อ้าว
ห้องไร งูมาเอาได้ ผีได้ งูมาเอาได้ ห้อง
หนัก หนัก
เออ ยักษ์มากินตาเต้ ปี นี่ แมวบง แมวบง แม่นบ่ หนัก แม่นบ่หนัก มัวว่าบ่เป็นยักษ์ นี่น่ะ จง เพิ่นว่าบ่เป็นเพิ่นบ่เป็น น้ำจุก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  ปีอีก แมวบงอีก แล้วก็อีก ต่อ ต่อ เพิ่นว่าบ่เป็น
เชื่อเพิ่นนะ
เชียเพิ่นว่าบ่เป็น เอาติด เอาติดเอาบ่ติด บ่ติด เอา หั่น หั่น นี่แม่ แขวก็สิหักนะปกตินะ แขว แขวก็สิหัก แขวน้อยๆหนึ่ง แขวมีแขวกำลังสิใหญ่เป็นบุญญะ มาเตะ อมเวียน อมเวียนจนหน้ามือบ่เตะ
อย่าดูดมือออก อย่าดูด
ขี้
ขี้เดียด
ขี้จกนี่ขี้จกหำนี่ จกหำ
ขี้เดียดเด้โอ้ยเอื้อ
จกหำตัวเองบัดไปอมมันนี่ เดี๋ย ไปกินหำตัวเอง <laughs> รถมีโป เนาะ สิเอาหายไป เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย
ดี อีหยังอันนี้นี่
ไผผู้แค้น
เอาเก่าไปเวียนะ
อาทูปากหมูตะกี้
เอาติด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 
อัดไว้แน่ปีนะปีสิออกแล้วฮะ อัดให้น้องนะลูก ขาส่งน้องนะ
มัด
ขาส่งขางนี้น้ำลูกขาโลด เออพอขางนี้ได้สิลูกนี่ขางนี้
กลาง
เออให้ได้อากระปืงเนี่ย
มันอัดเองมัน
อย่าเฮ็ดให้อัดแผงสิไปจก
ไม่ได้
ออก
คิ้วห้า
เบิ้งสิตีมือก่อน
มันแล้วไปเอาไปอมมือเนาะ
เบิ้งสิตีมือมันก่อน
หิวใจมันงูเตะมันอมคอยแบบนี้ไปอมมือ
<laughs> อมข่อยอมมือ จกห้ำลูก
จกน้ำ
มึงดูหนาเพิ่นให้จิ้มเถื่ออย่าออกเลย
ไปอมมือ
อย่าไปจก
อัดไว้แน่ คันเมื่อหาแม่ก็ว่า
มาแต่เช้าถึง มันก็มาแต่เช้าเบิ่งปากให้เบิ่งเบิ่งปากแล้วเบิ่งลูกปากนะ เบิ่งปาก
เมื่อพุ่นก็ว่าข่อยตีติ้วให้ กันมาพี่ก็ว่าแม่ให้ คนอีหยัง
เอาเลยนะ
คนอีหยังคือตอแหลแท้พวน
เย็บ แกออกก็ได้
เพิ่นเว้ากันเมื่อกี้นี่เจ้าบ่มาได้ยินก็คือจากหัวอยู่ อีว่าอย่าปากดังจังหน่อยงูสิมากินหนักพุ่นน่ะ แมวโป่งพุ่นน่ะ <laughs>
เออ
ไป
เฮ็ด เฮ็ดเครื่องวะ
บัว
มาท่านได้หาจ้ะ
นะ
พอคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ดิว นัง ดิวดิว
โดย
นัง
อยู่ใช้ลูก
นัง อยู่ทางใน นัง แม่บอก
หึ
นัง บด เจ้า
ฝ่ายผู้แค้นลูก
นัง
ฝ่ายผู้แค้น
เตา เป็นว่า บัวดาวเด้เตดาวเด้
ปัดออกมันป้อนนะ
ดาวเด้
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ดาวเต ดาวเด้เตเห็ด เห็ด ยิบแม่